สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดมอนนะครับ มอนจากกิจกรรมของวันฮาโลวีน ซึ่งอันนี้เนี่ยอ่ะกระตุกกระตุก ซึ่งอันนี้เนี่ย คนที่จะได้สกอร์ส้มจะมาจาก การเปิดมอนให้ครบนะครับ อันนี้เนี่ยผมได้มาเมื่อกี้เองอ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาเอาสกอร์ส้มนะครับพร้อมเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนนะครับ แล้วเราก็เข้ามากดรับตรงนี้นะครับ แล้ววันนี้มาอะไร วันนี้ผมจะมาเปิดสกอร์ส้มหนึ่งใบผมได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็อยากให้ quest ฮาโลวีนนี้แจกมอนดีๆให้ผมบ้างนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย เนี่ยดูนะครับ มอนผมเนี่ย มีห้าดาวแท้แค่ตัวเดียวนั่นก็คือล่มลมนะครับ ล่มลมแค่ตัวเดียวเลย ผมเล่นมาประมาณหนึ่งปีกับอีก สองสาม เดือนประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เรามาว่ากันต่อเลย ทีนี้เนี่ยผมจะมาเปิดมอน อ่ะ ตัวนี้ออกไปก่อน อ่ะ โอเคนะครับ ผมจะใช้สูตรหนึ่งแล้วกัน เป็นสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือ แนวไทยฮอตฮิตของเรานะครับ อ่ะ เข้าเสร็จปุ๊บ ผมขอผ่าหนึ่งที่ ต้นคู่นะครับ อันนี้ผ่าต้นคู่ เปิดเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่า quest ฮาโลวีนจะให้อะไรผมบ้าง มาตามคาดครับ ฮาร์ปี้ ฮาร์ปี้ไฟนะครับ คือไม่ได้อะไรเลย <laughs> จะมาโชว์เพื่อนะครับ ก็ให้ดูว่าผมไม่เคยมีอะไรดีๆที่จะไปสู้กับเขา ก็ประมาณนี้ครับ บ้านผมก็อยู่ที่ ประมาณนี้ครับตลอด ไม่เกิน สองดาวเงินหรือสามดาวเงิน ที่ประมาณนี้ นะครับ ร้อยชั้น นี่ผมนี่เจ็บใจมากเลยร้อยชั้น ผมไปถึงแค่นี้ ผมเล่นมาหนึ่งปีกว่าๆผมไปถึงแค่นี้ นะครับ ที่มันเจ็บใจที่สุดคือ Energy Energy เนี่ยผมไม่เคยให้มันเต็มเลยนอกจากเวลาผมนอน คือผมนอนประมาณตีสองถึงตีสามตื่นมาหกโมงเช้าผมก็เล่น มันก็จะเต็มพอดี แต่ในระหว่างวันเนี้ยผม ไม่เคยปล่อยให้ Energy เต็มเลยสักวันเดียวนะครับ โอเค ก็มีเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ